สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพาพี่น้องกินข้าวอีกแล้ว แซลมอนพี่น้อง น้ำจิ้มเฮ็ดเอง มาเด้อ มาเด้อ กินนำกัน ซิมจะเข้ากัน โอ้ย แซ่บพี่น้อง น้ำจิ้มหวานหวาน กระเทียมกระดองเองพี่น้อง ยังไม่ได้เป็นค่ะ ฝนตก มื้อนี้ มืดมื้อ เดินมา หยุดพี่น้อง เมื่อคืนก็เฮ็ดงานมากลับมาก็ตี 3 เมื่อคืนก็ฝนบ่ตก นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าตกส่ำนี้ ถ้ามันตกแบบนี้เห็นบ่ คือสิได้ลูกค้าดีพี่น้อง มาก่อน มาเลยจ้ะ น้ำจิ้มกับปั้นเอง อยากกินหยังก็เฮ็ดเองพี่น้อง ของดี มา ชนแก้วเด้อ ประมาณสองเป๊กนี่นะพี่น้อง โอ้ย มีแฮงจวดจัด อันนี้ก็หนังมันเขาก็บ่ถิ่ม กรอบ หนังแซลมอนพี่น้อง ปลาแซลมอนเนี่ย กับกระเทียมดองพี่น้อง เข้ากันเลยค่ะ แซ่บ ครับ คือเข้าหน้าหนาวพี่น้อง กิจกรรมนอกบ้านกะบ่ค่อยคึกคัก พุ้นละ ถ้าหิมะตก เขาก็สิพาเด็กน้อยออกไปเล่นแล้วบัดนี้พี่น้อง ปั้นหิมะ ไปเล่นสไลเดอร์ เลื่อนลงหิมะกับหิมะ ถ้าหิมะตกคักๆ ถ้ามันนั่น หิมะหลายๆ ถ้าเบิ่งเงือกน้ำตาฮะ ชวนไปตลอด นี่บ่ค่อยกรอบ กระเทียมพี่น้อง เข้ากันคัก ได้กินกระเทียมก็ต่อเมื่อหยุดพี่น้อง หยุดงาน มื้ออื่นเขาบ่ได้ไปเฮ็ดงานไง ก็เลยกินได้เนาะมื้อนี้ บ่ซั้นก็บ่ได้กินพี่น้อง เพราะคือมันแฮงคัก อ้าว มันเป็นหยังก็บ่รู้ มันได้กลิ่นแฮงอีหลีเด้ เวลาคนกิน ถ้าเฮาบ่กินนี่ คนอื่นกินนี่ กลิ่นแบบ โอ้ย สุดยอดเลย แต่อยู่บ้านเฮาบ่มีกลิ่นแบบนี้พี่น้อง เพราะทุกคนที่บ้านเฮาไม่กินเนาะ อยู่เมืองไทยคนกินกระเทียมกัน อยู่นี่เขาเจ้าก็กินดอก แต่ว่าบ่หลาย บ้านเฮาปรุงอาหารก็ทุกอย่างกับกระเทียมนะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาออกพรรษาเนาะ โทรหาน้อง เพิ่นว่ากำลังพากันไป สิไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคว่าซั่น ถ้ารอชม เพื่อนพี่น้องส่งเงินรูปบั้งไฟพญานาคมาปันเบิ่งแหน่เด้อ ผู้ใดอยู่เขตทางบึงกาฬหนองคายเฮาก็ได้ ถ้าเบิ่งภาพงามๆ <laughs> อยู่กรอบอยู่ แซ่บพี่น้อง อาจอยพาน้องด้าไปส่งงานวันเกิดหมู่ เขาเจ้าจัดอยู่อันสระว่ายน้ำ หมอกเหรอ นิดหน่อย อยู่เดนมาร์กก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่ไผอยู่มัน อยู่มาแม่ เฮือนไผเฮือนมัน ยิ่งนาน <laughs> ยิ่งหน้าหนาวนี่แฮงปิดคัก ก็สิคึกคักแน่ ก็ได้พ้อพี่พ้อน้องกับพู้นล่ะ คริสต์มาส ปีใหม่ ปีใหม่เขาเจ้าสิจุดพลุ เขาเจ้าก็สิออกมาเบิ่งพลุกัน แล้วก็สวัสดีปีใหม่กันนะพี่น้อง มกราก็คือแบบว่าเงียบกริบแล้วบัดนี้ หลังจากปีใหม่แล้วก็คือเงียบกริบบัดนี้ มันก็สิคึกคักอีกพู้นละบัดนี้ มีนา ฤดูใบไม้ผลิ ได้เสียงคนน่ะ ได้ยินเสียงคนย่างแน่ แซ่บพี่น้อง ดองกระเทียม ดองเอง แต่กี้หั้นมาอยู่เดนมาร์กใหม่ๆ มันยังบ่มียูทูบมีหยังเนาะ แต่กี้ เฟซบุ๊กก็บ่มีแต่กี้ แต่ไปแต่ซื้อเพิ่นกิน อยากกิน บางเทื่อ เฮาเป็นคนกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะ กินหลายหั้นนะ บัดทีนี้พอทุกอย่างมา เปิดโลกกว้างขึ้น เฮาก็ได้เห็นวิธีการทำนู่นทำนี่เนาะ เพิ่นก็ลงคลิปให้เบิ่งหั้นนะ จากนั้นมาบ่ซื้อกระเทียมดองเลยพี่น้อง <laughs> ให้กินเอง แซ่บ มันต้มไข่เนาะ น้ำหวานข่อย รสชาติดีดี สดชื่น ว่ามันสองเป๊กมันบ่แม่นพี่น้อง มันสิออกสาม มาเด้อ มีแฮง โอ้โห บ่ได้จัดหลายอาทิตย์เลยพี่น้อง ว่าคายากคาเมื่อยอยู่ อาทิตย์นี้ก็เลยสบายๆ แน่ เพราะว่า งานดาก็บ่อยู่บ้านเนาะ มีเวลาให้เจ้าของแน่ อยากกินหยังก็เฮ็ดกินเองพี่น้อง บ่คืออยู่บ้านเฮา อยากหยัง ย่างเข้าตลาด ขายบ่อึดบ่อยาก อยู่นี่มันบ่มีจั่งซั้นพี่น้อง มีหนึ่งแพง สองบ่แซ่บ สำคัญเลยคือบ่แซ่บ อันบ่มีพวกหมูย่างปิ้งย่าง คือบ้านเฮาตามท้อง อันขายนำทางจั่งซี้เนาะ จั่งซั้นน่ะแซ่บ มันบ่มีเนาะ นี่บ่มีดอก อยู่บ้านเฮาน่ะ โอ้ย แต่ว่าเมือบ้านเราย่านี่ ไปกรุงเทพฯก็แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ไปกิน อันนั้นกินข้างทางเลย ย่างไปเลาะกับเบบี้ Amanda แถวราชเทวีเนาะ หมู่เพิ่นบอกว่าเขาเจ้าขายน้ำพริกแซ่บอยู่ค่ะ ไปย่างเลาะตลาดพี่น้อง พากลับมาซื่อๆ เพราะว่าหยัง บ่เห็นฮอดตลาด เพิ่นว่าย่างเข้าไปซอยนั่นล่ะ ว่าซั่น บ่ได้กินซ้ำ ย่างออกมาซื่อๆ แล้วตอนนั้นก็บ่ค่อยได้ บ่ได้เล่นเรีล เล่นไลน์ เล่นรีล เล่นเฟซเนาะ พอปานใด แล้วบ่ได้เห็นอิหยังมากมายนะ แถวหม่องเคยกินแต่กี้มันมี เดี๋ยวนี้มันก็บ่มี ในปาก เอาแล้วสุดท้ายพี่น้อง อันแล้วก็สิปิดแล้วมันยาวแล้วเดี๋ยวพี่น้องสิบ่มีเวลาเบิ่งข้อยโดน <laughs> มีแฮงยาวๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามาทักทายกัน คือเก่าล่ะพี่น้อง มันมีความสุขเนาะ ตื่นขึ้นมาได้เห็นพี่น้อง เขาฮ้องหยังล่ะ คือแบบว่าทักทายเนาะ แบบว่า ทุกคนน่ะ มีแต่คำแบบดีๆที่ส่งถึงกันจั่งซี้พี่น้อง มันละอิ่มเอมเนาะ ขอให้พวกเฮาฮักกันอย่างนี้ตลอดไปเด้อ กราบสวัสดีจ้า บ๊ายบาย ปิดแล้ว